สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะลูก นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ ให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่ 123 นะคะ 123 นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะคะ การใช้เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบนะคะ จะมีเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากันนะคะ เท่ากับนะคะ แล้วก็ไม่เท่ากัน นะคะ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากับนะคะ แล้วก็มีมากกว่า น้อยกว่านะคะ น้อยกว่า มากกว่า นะคะ เครื่องหมาย ต่างๆนะคะ ก็จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบ เลขตัวเลขทั้งสองฝั่งนะคะ มีเท่ากัน มีเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า นะคะ ต่อมาให้นักเรียนเปิดมาแบบฝึกหัดข้อที่2นะคะ แบบฝึกหัดมาหน้านี้เลยนะคะ ข้อที่2 หน้าที่ 125 หน้าที่ 125 นะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขนะคะจำนวนตัวเลข ที่กำหนดให้นะคะ เปรียบเทียบจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ จะมีเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า และก็เท่ากับ นะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมาย 3 เครื่องหมายนี้ลงไปในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ 17 มี 1 กับ 7 กับ 15 มี 1 กับ 5 ตรงกลางระหว่างจะเปรียบเทียบ 2 จำนวนนี้ 17 กับ 15 17 กับ 15 จะเปรียบเทียบ 2 จำนวนนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะใส่เครื่องหมายอะไรดี มากกว่า หรือว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากัน นะคะ เราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ 17 17 ให้ดูตัวหน้า ค่าตัวหน้าก่อนเสมอนะคะ ให้ดูค่าตัวหน้าก่อนเสมอว่า จำนวนเนี้ย มันมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากันกับจำนวนข้างหลังนะคะ เวลาเราอ่านค่าเราจะอ่านเลขค่าตัวนี้ก่อน นะคะ เราจะอ่านเลขค่าตัวนี้ก่อนเราถึงจะเปรียบเทียบได้ว่าเราควรจะใส่ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันดีนะคะ เราจะต้องดูเลขข้างหน้าตัวนี้นะคะ 17 มันทำไมกว่า 15 17มันทำไมกว่า15คะ17มันมากมันน้อยหรือมันมากหรือมันน้อยกว่าหรือมันเท่ากันกับ15 17มันทำไมกว่าอยู่แล้วมันมากกว่านะคะก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า นะคะตัวนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะคะตัวปากแหลมตัวนี้จะไปแทงตัวที่น้อยกว่าเสมอนะคะถ้าเป็นฝั่งทางนี้15ย้ายฝั่ง15ย้ายฝั่งมาทางนี้17อยู่ข้างหลังนะคะ ค่า ที่เราจะเติมคือค่าอะไร สัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เอา17หันมาแทงอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมคะใส่ค่าเหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะ17เปลี่ยนฝั่งแล้วนะคะเพราะ17เปลี่ยนฝั่งแล้วนะคะ ให้นักเรียนคำนึงค่าตัวเลขก่อนเสมอ ค่าตัวแรกไม่ใช่ค่าตัวแรกนะคะให้นักเรียนคำนึงค่าตัวแรกก่อนเสมอเราถึงจะอ่านค่าตรงกลางนี้ได้นะคะ15มันทำไมกว่า17คะ15มันทำไมกว่า17คะมันมากมันน้อยหรือมันเท่ากับ17คะ15 15มันน้อยกว่า17นะคะเวลาเราจะแทนค่าเปรียบเทียบตรงนี้ให้เราดูค่าตัวแรกก่อนเสมอนะคะให้เราดูค่าตัวแรกเน้นค่าตัวแรกตัวที่อยู่ข้างหน้าก่อนเสมอ นะคะเราถึงจะเปรียบเทียบใส่มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับได้ นะคะให้นักเรียนคำนึงดูข้างหน้าเลขค่าข้างหน้าก่อนเสมอ เวลาเราจะใส่นะคะถ้าตัวเลข อยู่ในรูปกระจายแบบนี้ให้นักเรียนเอาไปทำไมก่อนให้นักเรียนเอาไปบวกกันก่อนนะคะถ้าตัวเลขอยู่ในรูปกระจายแบบนี้นักเรียนจะต้องเอาไปบวกกันและหาผลลัพธ์ก่อนนะคะก่อนที่นักเรียนจะเปรียบเทียบนะคะ นี่ข้อนี้เหมือนกันนะคะเอาค่ารูปกระจายตัวนี้ไปบวกกันก่อนนะคะหาผลลัพธ์ข้อนี้ก่อนแล้วนักเรียนถึงจะมาเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนนี้นะคะให้นักเรียนข้อ2นะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบค่าที่มากกว่าน้อยกว่าและก็เท่ากับนะคะให้ถูกต้อง6ข้อนะคะต่อมาข้อนี้เหมือนกันเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันมี10ข้อ นะคะ10ข้อ ตัวเลขจะมาในรูปจำนวนเต็ม แล้วก็จะมาในรูปจำนวนของรูปกระจาย นะคะ มีเต็มกับกระจาย เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในรูปกระจาย นักเรียนจะต้องเอาผลลัพธ์2จำนวนนี้ไปบวกกันก่อนนะคะ ไปหาผลลัพธ์ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนถึงจะเปรียบเทียบได้ว่าเราควรจะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับได้นะคะ นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ มาในรูปของการกระจายนะคะ นักเรียนจะต้องเอา2จำนวนนี้ไปบวกกันนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่คำตอบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จะต้องใส่สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ต่อมานะลูกนะต่อมา หน้าต่อมานะคะ หน้าต่อมาเป็นการเรียงลำดับจำนวน เป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ลำดับจำนวนที่มากกว่าน้อยกว่านะคะ เรียงลำดับจำนวนที่มากกว่าและก็น้อยกว่า นะคะจากมากไปหาน้อยจากน้อยไปหามากนะคะ เป็นการเรียงลำดับของจำนวนตัวเลขนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้เรียงลำดับกันนะคะเขาจะกำหนดตัวเลขมาให้นะคะข้อที่1ตัวอย่างกำหนดตัวเลขมาให้15 16เพราะฉะนั้น15 16แล้วเลข ตัวนี้ที่หายไปคือเลข15 16และก็ 17นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เรียงจากอะไรเรียงจากมากไปหาน้อยหรือเรียงจากน้อยไปหามาก นะคะ ตัวนี้คือเรียงจากค่าน้อยไปหามากนะคะตัวนี้คือเรียงจากค่าน้อยไปหามากนะคะมากที่สุดนะคะน้อยที่สุดนะคะ ต่อมา10อะไรหายไปแล้วก็12นะคะให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนที่หายไปให้ถูกต้องนะคะต่อมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม นะคะมี8มี9มีอะไรที่หายไปนะคะให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนตัวเลขที่หายไปให้ถูกต้องนะคะต่อมาเป็นคำสั่งข้อที่3เขียนจำนวนที่มากกว่าจำนวนต่อไปนี้ที่ ต่อไปนี้อยู่1นะคะ ต่อไปนี้อยู่1เขียนจำนวนที่มากกว่าจำนวนต่อไปนี้อยู่1ก็คือ17และมากอยู่1คือ17แล้วก็10 10อะไรคะ17แล้วก็ มากกว่าจำนวนนี้อยู่1คือ17บวก1คือ 18มี19แล้วบวกอีก1เป็น20นะคะบวกนะคะมากกว่าอยู่1บวก1นะจำนวนตรงนี้บวกไป1บวกไป1บวกไป1แล้วช่องตรงนี้จะหาผลลัพธ์ได้นะคะที่มากกว่าจำนวนตัวนี้จำนวนที่กำหนดให้อยู่1นะคะ ต่อมา เขียนข้อ4นะคะเขียนจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนต่อไปนี้อยู่1 17ก็ลบ17ลบ1 13ลบ1น้อยกว่าก็ลบนะคะ16ลบ1แล้วก็จะได้คำตอบข้างหน้า20ลบ1 20ลบ1ลบไป1นะคะก็จะได้คำตอบว่าเลขที่อยู่ข้างหน้านี้ จะต้องเลขอะไร หรือไม่ดู17ก่อน17คือ ก่อน13คือก่อน16คือก่อน20คือนะคะตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบจำนวนมากไปหาน้อยไม่ใช่เปรียบเทียบการเรียงลำดับนะคะการเรียงลำดับของจำนวนนะคะ จากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยนะคะ ต่อมาข้อที่5ระบายสี จำนวนที่มากที่สุดด้วยสีฟ้า ระบายสีจำนวนที่น้อยที่สุดด้วยสีชมพู นะคะทีนี้มีคำสั่ง มากที่สุด มากที่สุดสีฟ้า น้อยที่สุดสีชมพูดูลำดับเลยค่ะ นะคะข้อที่1กับข้อที่2นะคะ ข้อที่1ก็ดูลำดับมากที่สุดระบายสี ฟ้าน้อยที่สุดระบายสีชมพูมี2ข้อขบวนรถไฟนะคะไม่ใช่ระบายทุกอันนะคะคำสั่งคือมากที่สุดระบายสีฟ้าน้อยที่สุดระบายสีชมพูนะคะ ต่อมา นำจำนวนในข้อ1นำจำนวนในข้อ1มาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนำจำนวนในข้อ1ข้อ1คือข้างบนนะคะ นำจำนวนข้อ1เนี่ยตัวเลขตัวเนี้ย13 16 11 15 18นะคะดูสิคะนักเรียนดูว่ามันเรียงหรือยังตรงนี้ นะคะมันเรียงหรือยัง มันยังไม่ได้เรียงนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนมาเรียงลำดับ จากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นลำดับที่น้อยจะต้องอยู่ข้างหน้ามาที่1เพราะเรียงจากน้อยไปหามากที่สุดค่าที่มากที่สุดนะคะมากที่สุดจะต้องอยู่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะมากที่สุดจะต้องอยู่เป็นลำดับสุดท้ายน้อยที่สุดอยู่เป็นอันดับที่1เพราะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะต่อมา นำข้อที่2ลงมา นำข้อที่2นะคะนำข้อที่2ลงมานำข้อที่2ลงมามาเรียงลำดับจากมาก ไปหาน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเลขที่มากที่สุดจะต้องอยู่อันดับที่1เลขที่น้อยที่สุดจะต้องอยู่อันดับสุดท้าย นะคะมากที่สุดมากที่สุดจะต้องมาอยู่อันดับที่1น้อยที่สุดจะต้องอยู่อันดับสุดท้ายนะคะให้นักเรียนนำเลขข้อ2มาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะ ต่อมาหน้าถัดมา หน้านี้นะคะต่อมาหน้านี้นะคะ เป็นการแบ่งจำนวนที่กำหนดให้เป็นกลุ่มย่อย2กลุ่ม นะคะแบ่งจำนวนที่กำหนดให้เป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มย่อย2กลุ่มยังไงนะคะย่อย2กลุ่มยังไงนะคะตัวอย่าง เหมือนเดิมที่เราบวกเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มเหมือนเดิมนะคะบวกเหมือนเดิม มี11 11แล้วก็ เลข4นะคะ4บวกกับอะไรถึงจะเท่ากับ11 4บวกกับอะไรถึงจะเท่ากับ11นะคะไม่อย่างนั้นให้นักเรียนเอาผลลัพธ์ ไป ลบ11ลบ4นะคะ11ลบ4ก็จะได้ ตัวนี้ นะคะ4บวกกับอะไร ถึงจะ เท่ากับตัวนี้ นะคะเอาแขนสองแขน แขนสองแขนมารวมกันจะเท่ากับสมอง แขนสองแขนมารวมกันจะเท่ากับสมองจะเท่ากับหัวจะเท่ากับสมอง นะคะแขนสองแขนมาบวกกันเอาแขนสองแขนกลุ่มย่อยสองกลุ่มย่อยมาบวกกันจะเท่ากับตัวนี้ นะคะ จะเท่ากับตัวนี้นะคะตัวนี้คือเอาไปบวกไปรวมกันกลุ่มย่อยสองกลุ่มมาบวกกันและจะเท่ากับตัวนี้ นะคะไม่ใช่ว่า เอาตัวนี้ตัวนี้ไปบวกกันนะคะเอาตัวนี้ เอาแขนสองแขนตัวนี้ไปบวกกันจะเท่ากับผลลัพธ์นะคะให้นักเรียนเติมกลุ่มย่อยที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ สุ่มตัวอย่าง18บวกกับอะไรแล้วได้18 18บวกกับอะไรแล้วได้18มีอะไรบวกกันแล้วได้18 นะคะตัวอย่างนะคะเนี่ยอะไรบวกกันแล้วได้18บ้าง แล้วก็7บวกกับอะไรแล้วได้15เอา15ตั้งลบด้วย7ก็ได้นะคะ15ตั้งลบด้วย7ก็จะเท่ากับ ผลลัพธ์ตัวที่หายไปตรงนี้นะคะ เอาตรงนี้ตรงนี้มาบวกกันนะคะตรงนี้ตรงนี้มาบวกกันแต่ถ้าจะแก้โจทย์นะคะแก้โจทย์ให้เอาจำนวนเต็มมาลบกับจำนวนนี้นะคะจำนวนเต็มจำนวนเท่ากับจำนวนผลลัพธ์ มาลบกับตัว ตั้ง นะคะมาลบกับตัวตั้งจะได้เท่ากับตัว ลบ นะคะจะได้เท่ากับตัวนี้นะคะ ต่อมา ข้อ2เขียนจำนวนทั้งหมดที่ได้ จากการรวมกลุ่มย่อย2กลุ่ม เขียนจำนวนทั้งหมดที่ได้จากกลุ่มย่อย2กลุ่มคือ บวกกันเท่ากับตัวนี้ บวกกันเท่ากับตัวนี้ นะคะ2กลุ่มย่อยมาบวกกันเท่ากับตัวนี้2กลุ่มย่อยมาบวกกันเท่ากับผลลัพธ์2กลุ่มย่อยบวกกันเท่ากับผลลัพธ์ นะคะ ข้อต่อมา นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างที่เป็นกลุ่มย่อย3กลุ่ม เมื่อกี้เราเขียนเป็น2กลุ่มใช่ไหมคะเมื่อกี้เราจัดกลุ่มเป็น2กลุ่มแบบนี้นะคะเมื่อกี้เราจัดกลุ่มเป็น2กลุ่มแบบนี้ทีนี้เราจะจัดกลุ่มเป็น3กลุ่ม นะคะทีนี้เราจะจัดกลุ่มเป็น3กลุ่ม11จัดกลุ่มเป็น3กลุ่ม8มี1และมี อะไรไม่รู้หายไป อะไรไม่รู้หายไปนะคะ8บวก1เป็น8บวก1เป็น9 9บวกกับอะไร ถึงจะเท่ากับ11 9นับต่อไป9แล้ว10 11ลองบวก2นะคะลองบวก2จำนวนเต็มคือ11จัดกลุ่มย่อยเป็น3กลุ่มได้ดังนี้8บวก1เป็น9 9บวก2 9แล้ว10 11นะคะ ก็เท่ากับข้อนี้แสดงว่ากลุ่มย่อย ของ11เลข11จัดเป็น3กลุ่มคือ1ขอโทษ8 1และ 2นะคะ8 1และ2นะคะแบ่งเลข11เป็น3กลุ่มย่อยได้ดังนี้8 1และ2เท่ากับ11นะคะเท่ากับ11นะคะให้นักเรียน แบ่งตัวเลขแบ่ง ตัวเลขที่กำหนดให้จัดเป็นกลุ่มย่อย3กลุ่ม นะคะจัดกลุ่มย่อย3กลุ่ม นะคะ แบ่งกลุ่มย่อย3กลุ่มให้ถูกต้องนะคะตัวนี้เลขอะไรบ้างที่บวกกัน3กลุ่มนี้3ตัวนี้บวกกันแล้วได้13นะคะบวกกันแล้วได้13นะคะ ต่อมา เขียนจำนวนทั้งหมดที่ได้ จากการรวมกลุ่มย่อย3กลุ่ม เหมือนกันกับเมื่อกี้ที่เราจัดกลุ่มนะคะ มา เขียนผลลัพธ์ เขียนตัวเลขที่ได้เอาเลขมาบวกกันหมดเลย บวกกัน3ตัวนี้บวกกัน5บวก4 5บวก4หาผลลัพธ์เป็นคู่ก่อน5บวก4 5แล้ว6 6 7 8 9 9เป็น9 9บวกอีก2 9บวกอีก2เป็นเท่าไหร่คะ9แล้ว10 11 11นะคะเพราะฉะนั้น เลขกลุ่มย่อย3ตัวนี้รวมกันแล้วได้11นะคะ ไม่ใช่ว่าเอา5มาบวกกับ4แล้วเอา4มาบวกกับ2แบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์คู่แรกก่อนพอหาผลลัพธ์คู่แรกก็เอาเลขตรงนี้มาบวกกับตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะเอาเลขตรงนี้มาบวกกับตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะมาบวกกับตัวที่อยู่ข้างหลังก็จะเท่ากับ11 9ผลลัพธ์ตรงนี้ใส่ไปนะคะมี9ข้อนะคะ เอาเลข3ตัวนี้ไปบวกกันนะคะ หาผลลัพธ์คู่หนึ่งก่อนพอได้ผลลัพธ์คู่หนึ่งแล้วนะคะนักเรียนก็ไปบวกตัวสุดท้าย นะคะไปบวกตัวสุดท้ายพอได้สุดท้ายแล้วก็จะเท่ากับผลรวมทั้งหมด3ตัวนะคะการจัด กลุ่มย่อย3กลุ่มนะคะของเลขที่กำหนดให้ นะคะ ต่อมานะคะต่อมาให้นักเรียนทำท้ายบทเลยทำท้ายบทหน้านี้นะคะ ทำท้ายบทหน้านี้นะคะทำท้ายบทหน้านี้หน้าที่135เลยนะคะให้นักเรียน ทำท้ายบทหน้าที่115นะคะท้ายบทหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะอ่านข้อความดูภาพแล้วตอบคำถาม นะคะอ่านข้อความดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ แตน ป้องและอิ่มนับเหรียญ1บาทที่หยอดกระปุกออมสินไว้สัปดาห์นี้ได้ดังนี้ นับเหรียญ1กองจะเท่ากับ10 1กองเท่ากับ10 1กองเท่ากับ10นะคะเอาไปบวกกันไปรวมกันกลุ่มย่อย1กองเท่ากับ10นะคะเอาไปบวกกัน อยากรู้ว่ามีเท่าไหร่ไปบวกกันบวกอีก4เป็น14แตนมี14ป้องมีเท่าไหร่10บวก10 10บวก10เป็น20นะคะ10บวกอีกเท่าไหร่ นับ นะคะให้นักเรียนนับเหรียญย่อย ใครสะสมเงินได้มากที่สุดได้เท่าไหร่ ใคร นะคะใครตรงนี้คือใคร ใคร ได้เงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่นะคะใคร ได้มีเงินเท่าไหร่ตรงนี้ใคร ได้เงินเท่าไหร่ ใครสะสมเงินได้น้อยที่สุดน้อยที่สุดคือใคร ได้เงินเท่าไหร่ นะคะ ใครมีเงิน พอซื้อสมุดราคา16 บาทได้ ใครชื่ออะไร เป็นแตนเป็นป้องหรือเป็นอิ่มที่สามารถซื้อสมุดได้ในราคา16 บาทได้ นะคะ ใคร เขียนชื่อ ต่อมา เขียนตัวเลขแสดงจำนวน 1อยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลักหน่วย คือค่าตัวไหนนะ1อยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลักหน่วยคือค่าตัวไหนนะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนเต็มในรูปกระจายดังต่อไปนี้3บวก10 10บวก3ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ใส่ลงไป นะคะในรูปกระจายของเลขอะไร ต่อมาข้อ3 7อยู่ในหลัก7อยู่ในหลักหน่วย7อยู่ในหลักหน่วยนะ7อยู่ในหลักหน่วย1อยู่ในหลัก10 7อยู่ในหลักหน่วย1อยู่ในหลัก10มีจำนวนเท่าไหร่7อยู่ในหลักหน่วย1อยู่ในหลัก10เรียกว่าเลขอะไร แสดง เขียน เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ตัวใดมีค่ามากที่สุด มีค่าเท่าใดตัวไหนมีค่ามากที่สุดเลขโดดที่เขาขีดเส้นใต้นะคะมี1 2มี5และมี1เลขตัวไหนที่ขีดเส้นใต้แล้วมีค่ามากที่สุด มีค่ามากที่สุดแล้วก็มีค่าเท่าไหร่ ดูตำแหน่งด้วยนะคะว่าตัวนั้นอยู่ในหลักหน่วยตัวนั้นอยู่ในหลักไหนหลักหน่วยหรือหลักสิบดูค่าด้วยนะคะ นะคะดูค่าด้วยนะคะว่าตัวที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักหน่วยหรืออยู่ในหลักสิบ นะคะ ต่อมา เขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะแสดงจำนวนเปรียบเทียบจำนวน ในนี้นะคะ ข้อที่1 12กับ10บวก4เท่ากับเท่าไหร่เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เลขที่อยู่ในรูปกระจายเอาไปบวกหาผลลัพธ์ก่อนแล้วก็มาเปรียบเทียบเลขทั้งสองฝั่งนะคะ เลขที่อยู่ในรูปกระจายเอาไปบวกกันรวมกันหาผลลัพธ์นะคะแล้วก็มาใส่มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ นะคะ ต่อมาเรียงลำดับจำนวนน้อยไปหามากจากเลขที่กำหนดให้ นะคะน้อย น้อยจะต้องมาอยู่ในลำดับที่1นะคะ น้อยไปหามากมากจะต้องอยู่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ13 18 12 15 17ให้นักเรียนดูตัวเลขนะคะ ค่าน้อยจะต้องมาอยู่เป็นอันดับที่1ค่ามากจะต้องอยู่เป็นอันดับสุดท้ายนะคะเรียงตัวเลขจำนวนจากมากไปหาน้อย นะคะ ขอโทษค่ะจากน้อยไปหามากนะคะข้อ6เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะ14 20 16 10 19นะคะ เขาให้เลขมาเขาไม่ได้เรียงกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมาเรียงลำดับจับตัวเลขมาเรียงลำดับใหม่ นะคะดูคำสั่งจากมากตัวที่มากคือค่าเลขอะไร14 20 16 10 19คือเลขอะไรคะ20มากที่สุดนะคะต่อมา20แล้วต่อมาคือ19 19ต่อมาเลขที่ เลขลำดับถัดไปอีก19แล้วก็16 16แล้วก็14 14แล้วก็10น้อยที่สุดจะต้องอยู่เป็นอันดับสุดท้าย นะคะน้อยที่สุดจะต้องอยู่เป็นอันดับสุดท้าย อันนี้ น้อยที่สุดอยู่อันดับที่1เพราะเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ต่อมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่อง ที่เป็นกลุ่มย่อยหรือนับได้จำนวน2กลุ่มย่อยหรือ3กลุ่มย่อย นะคะ2กลุ่มย่อยหรือ3กลุ่มย่อย นะคะดูคำสั่ง เหมือนเดิมเอา13ลบ6นะคะ13ลบ6เหลือเท่าไหร่ใส่ลงมานะคะตัวนี้บวกกันบวกกันหาผลลัพธ์จำนวนเต็มกลุ่มย่อย2กลุ่มนะคะตัวนี้จะเท่ากับ ต่อมา หา 7ไม่ใช่5บวก2 5บวก2เป็น5บวก2เป็น7 7บวกกับอะไรถึงจะเท่ากับ11นับต่อไปเลยค่ะนับต่อไปให้ถึง11ว่าเพิ่มอีกเท่าไหร่7บวกกับอีกเท่าไหร่ นะคะถึงจะเท่ากับ11เลขนี้รวมกันบวกกันเอา บวกรวมกันก่อนรวมกัน จะเอาเลขไหนไปบวกกันก่อนก็ได้คู่หนึ่งนะคะ บวกกันก่อนคู่หนึ่ง5บวก6เป็นเท่าไหร่6บวก5 5บวก6แล้วก็เอาจำนวนผลลัพธ์ไปบวกกับ4นะคะก็จะเท่ากับ ผลลัพธ์ตัวนี้นะคะวิธีการจัดกลุ่มย่อย3กลุ่มนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับนะคะแล้วก็มีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะแล้วก็เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากและมากไปหาน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ให้นักเรียนทำถึงหน้า136นะคะทำให้ถึงท้ายบทนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ